สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมี ปอกมีดนะครับมารีวิวให้รับชมกันนะครับอ่า ทีนี้ปอกมีดตัวนี้นะครับมันเป็น อ่าซองหนังนะครับเป็นหนังแท้ด้วยนะครับ ผมได้สั่งตัดไปนะครับเพื่อจะเอามาใช้กับ มีด kubey สองสี่เก้านะครับก็คือเล่มนี้ นะครับก็คือเล่มนี้ นะครับ ผมสั่งซองหนังไปเพื่อที่จะเอามาใช้กับ kubey สองสี่เก้าครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ซอง Kydex ของ kubey นะครับของ รุ่นสองสี่เก้าเนี่ยเขาให้ ตัว Tek-Lok มานะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเขาให้เป็น Tek-Lok ตัวนี้มาซึ่ง เวลาใช้เนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าพอเวลาเก็บมีดลงซอง Kydex เนี่ย น้ำหนักของมีดนะครับมันไปถ่วงอยู่ที่ด้าม เพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามจะหา ตัวซองนะครับที่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ ช่องร้อยเข็มขัดเนี่ยอยู่ เลื่อนขึ้นมานะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางซองนะครับเลื่อนขึ้นมาด้านบน ซึ่งมันจะทำให้การพกมีดโดยใช้เข็มขัดเนี่ยนะครับมัน ค่อนข้างจะสมดุลขึ้น smooth ขึ้นนะครับซึ่งว่ากันตรงๆแล้วเนี่ยผมสามารถถอดตัว หู คล้องเข็มขัดตัวนี้นะครับมา ใส่เข้ากับซอง Kydex ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นซอง Kydex ของ kubey เหมือนกันนะครับอ่า แต่ทีนี้เนี่ยไอจังหวะที่ผมกำลังตัดสินใจว่าอ่าเอาไงดี ผมจะ เปลี่ยน เอา ที่คล้องเข็มขัดของเล่มนี้นะครับของ kubey เล่มนี้ มาใส่เข้ากับซอง Kydex ของ kubey สองสี่เก้าดีไหมนะครับหรือผมจะไปซื้อตัวที่คล้องหูเข็มขัดใหม่มาติด นะครับเสร็จแล้วไอ้ระหว่างที่ผมกำลังคิดอยู่นะผมก็ไป เผอิญนะครับไปเห็นซองตัวนี้เข้านะครับ ตัวนี้เป็นซองหนังนะครับหนังแท้ ตัวที่ผมใช้กับ มีดดามัสกัสนะครับ เสร็จแล้วผมก็แบบเออ ซองหนังมันก็สวยดี นะครับแล้วก็นิ่มด้วยนะครับพกง่ายพกแล้วมันไม่ค่อยจะกด บริเวณที่พกเท่าไหร่นะครับอ่าก็ เลยตัดสินใจนะครับจะสั่ง ทำซองหนัง ก็เลยไปสั่งกับรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องผมเองนะครับ เขาก็ ตัด แล้วก็เย็บมาให้นะครับ โดยที่ผมไม่ต้องส่งมีดไปนะครับผมแค่สแกน ใบมีดนะครับแล้วก็กำหนด มาตราส่วนไปนะครับเสร็จแล้ว เมื่อซองเสร็จ ก็ส่งมานะครับแล้วก็ เอามา ใช้กับ kubey 249นะครับโดยเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สวยงาม นะครับ มันสวยงามเลยนะครับแล้วก็สมดุลมีดมันอยู่ข้างบนแล้วนะครับ หูคล้องเข็มขัดอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ มาถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะมีหลายคนกังวลว่าเอามีด นะครับใส่เข้าไปในซองหนังแบบนี้นะครับมันจะทำให้มีดเนี่ย เกิดรอยหรือเกิดด่างจากตัว สารฟอกหนังหรือเปล่านะครับอ่าณตอนนี้นะครับที่ผมใส่ใช้งานมาสัก ประมาณสองเดือนแล้วนะครับก็ ไม่เกิดปัญหาที่ว่า ตัวซองนะครับตัวหนังเนี่ยมันจะทำให้มีดเกิดด่างนะครับ อ่าอันนั้นผมก็ต้องบอกว่ามันเนื่องจากตัววัสดุเหล็กของ kubey สองสี่เก้า ด้วยที่เป็น เอ ยู เอส สิบ นะครับ เอ ยู เอส สิบ เป็นเหล็กอ่า เป็นสแตนเลสไฮคาร์บอนนะครับที่ใช้กันในมีดทำครัวนะครับเพราะฉะนั้นการต้านทานการกัดกร่อนเนี่ยมันจะมีสูงมากๆนะครับใน เหล็ก เบอร์ เอ ยู เอส สิบ นะครับอ่า มันก็เลยทำให้สามารถ เก็บทิ้งไว้ในซองหนังได้เป็นเดือนๆนะครับโดยที่ ไอตัวสารฟอกหนังไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรกับใบมีดเลยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำซองหนังสวยๆมาฝากกันนะครับใครสนใจจะทำซองหนังนะครับใช้กับมีด ก็ สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดต่อนะครับรุ่นน้องผมก็คือที่ คนที่ทำซองตัวนี้ขึ้นมานะครับเขา สามารถ ทำได้หลายรูปแบบนะครับแล้วแต่ว่า เหมือนเป็นซองตามสั่งอะนะครับตามใจตามใจผู้สั่งว่าอยากได้ซองแบบไหนนะครับก็ลองติดต่อเข้าไปกันได้นะครับราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็เป็น หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับอ่าแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าผมมีอะไรดีๆที่น่าสนใจมารีวิวให้รับชมกันก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ